เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่ผมมิสเตอร์เซออนนะฮะ วันนี้ก็ผมจะมาสอนวิธีการ เอ้ยไม่ได้สอนสิมาบอกนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งเนี่ยมาบอกว่าเรื่องเกมนั่นแหละ ว่าใครที่ไม่ใช่ Super วี ไอ พี หรือใครที่ไม่ใช่ อ่า วี ไอ พี นะครับ จะสามารถเช่าเกมอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ ยังไม่รู้ว่า Super วี ไอ พี หรือเป็นยังไงนะฮะ ผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยด้านด้านด้านซ้ายซ้ายมือนะครับ จะเป็นอ่านี่นะ เกมพวกนี้จะเป็นของ Super วี ไอ พี นะครับ จะ เล่นได้เฉพาะอ่าเฉพาะคนที่ เป็น Super วี ไอ พี หรือ เป็นเป็น Super วี ไอ พี นะฮะ ก็ ถามว่าเราเป็น Super วี ไอ พี แล้วเราเล่นได้เลยเหรอพี่เราเล่นได้ทุกเกมเลยเหรอ เปล่าครับ เราต้องเช่าอีกอะเราต้องเช่านะฮะ เราก็ต้องเช่าอีกนะฮะ เนี่ยเช่าด้วยเชลก็ได้นะฮะ เช่าด้วยเชลก็ได้นะครับเนี่ยฮะ ตอนนี้อะไรเนี่ยเนี่ยฮะก็ เช่าด้วยเชลหรือเช่าด้วย G ก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ เช่าด้วย ถ้าไอ้ตรงนี้จะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ พวกนี้ครับ จะเช่าด้วยเชลนะฮะแต่ว่า อันนี้เป็นของ Super วี ไอ พี นะครับ แต่ตอนนี้เป็นของ วี ไอ พี ต้องเติมเป็น วี ไอ พี ก่อนถึงจะเล่นได้นะฮะ ถามว่าอันอันเนี่ยอันไหนครับพี่ถึงจะ อ่าไม่ใช่ Super วี ไอ พี เกมของ Super วี ไอ พี ไม่ใช่ของ วี ไอ พี อ่ะ อันไหนเราสามารถเช่าได้ อันนี้ฮะ ตรงนี้ครับ ด้านล่างนี้นะ ด้านล่าง วี ไอ พี นะ เนี่ย เกมพวกนี้จะเป็นของคนที่ธรรมดา คนที่ไม่ได้เป็น วี ไอ พี หรือเป็น Super วี ไอ พี อ่ะ สามารถเล่นเกมพวกนี้ได้นะครับ เกมพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเช่าเกมอะไรสักอย่างให้ทุกคนดูเลยนะกันครับ วิธีเช่าเกมมันจะเช่ายังไงฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ เอาเกมไหนดีฮะ เกมไหนดีวะ เอาเกมอ๋อ เกมไหนดีเนี่ย จะเช่าให้ดูนะ จะเช่าให้ดูเลยว่าต้องเอาเกมไหนนะครับ ผมจะเอาเกม Aris ละกัน นะเกม Aris นะฮะ แล้วก็กดตรงกลางฮะ ตรงกลางตรงนี้ อ่ะ G โอ้โห ถูกมากเลยฮะ Aris เกม Aris ถูกมาก ในราคาของเชลยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เชลนะฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่ หมื่นเจ็ดพัน อีก เก้าร้อย เชลนะครับ ผมจะเช่าไปเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ กดเช่าไปเลยนะฮะ พอเช่าไปแล้วเรามาดูตังค์เรา เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ แล้วกดตรงเล่นเลยครับ กดเล่นปุ๊บแล้วก็มันก็จะเข้าให้เป็นอย่างนี้นะ
游戏开始了。
ปั๊บ อ่า เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มด้วยนะฮะ เราจะเข้าให้ดูว่ายังไง โอเค ถือว่าเข้าได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์บางคนก็ว่าผมอยากเห็นเซิร์ฟเวอร์พี่บ้างอะ มันเป็นยังไงบ้างครับพี่เนี่ยครับเซิร์ฟเวอร์ผมก็จะเป็นสีฟ้า คนเล่นก็จะน้อยเห็นไหมผมไม่ต้องต่อคิวเลยอะเวลาผมเล่นนะผมไม่ต้องต่อคิวเลยฮะ ง่ายๆเลยนะครับเป็นสีฟ้าเห็นไหมผมอยู่เซิร์ฟคนเดียวเลยสบายๆแล้วไม่ต้องเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี ผมก็ไม่ต้องต่อคิวนะฮะ อ่าสองการตั้งค่าปุ่มนะฮะสองการตั้งค่าปุ่มก็ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงที่เป็นรูปฟันเฟืองกับรูปจอยอ่ะตรงนี้สีสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ย นี่ครับก็จะประมาณนี้แล้วกดปุ่มด้านขวาขวาล่างฮะขวาล่างตรงนี้นะครับ ปรากฏไปแล้วเนี่ยเราสามารถปรับความชัดของปุ่มเราได้นะฮะ เนี่ย เราสามารถปรับความชัดของปุ่มเราได้สบายเลยนะครับ เราสามารถย้ายก็ได้นะฮะ ปรับขนาดก็ได้นะครับปรับขนาดขนาดนี้ แค่ยืดมันออกขนาดนี้นะครับ ยืดมันออกประมาณนี้โอเคแล้วก็วางไว้เหมือนเดิม โอเคประมาณนี้ก็ ตั้งค่าปุ่มให้ถนัดมือทุกคนนะฮะจะได้แบบเวลาเล่นจะได้ไม่ยุ่งยากนะต้องมาตั้งค่าให้มันถนัดมือทุกคนก่อนนะครับ ก็เนี่ยเราสามารถปรับความชัดได้สบายเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้ แล้วก็กดตกลงแล้วกดตัวนี้ครับ เซฟเวลาเซฟก็กดตกตรงขวา ขวามืออ่ะขวามือแล้วก็กดรูปถูกอ่ะ แล้วกดตรงขวามืออีกครั้งอ่ะก็มันก็จะเซฟให้นะฮะ โอเคแล้วก็กดออกครับ ก็ อืมก็จะประมาณนี้ครับ พี่ไหนลองเล่นเข้าให้ดูเลยใช่ไหม ถามว่าเซิร์ฟเวอร์มันลื่นไหมผมว่ามันลื่นนะเนี่ยเนี่ย ผมอยู่เซิร์ฟคนเดียวเนี่ยมันลื่นมากเนี่ยเห็นไหมก็เห็นไหม ก็มีคนแค่นี้ครับผมก็จะลองเล่นให้ดูว่า มันลื่นจริงหรือเปล่านะครับว่าเซิร์ฟเวอร์สีฟ้าเป็นยังไง
游戏开始了。
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ถ้าหาเซิร์ฟที่มันมีคนน้อยๆอ่ะมันจะประมาณว่า มันจะเล่นได้ลื่นมากนะครับเราอยู่คนเดียวประมาณนี้ ผมไม่ต้องต่อคิวแหละทุกวันนี้ เล่นได้สบายครับไม่ต้องเป็นซูเปอร์ วี พี ก็แบบ ต่อคิวนี่ได้ อู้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  เสียงเกมแม่งดัง โอเคนะฮะ ภาพที่ผมตั้งค่าภาพคมชัดประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ พี ป่ะ เออ นั่นประมาณนี้ นะฮะ ผมไม่เล่นเซิร์ฟเดิมป่ะ โอเค <coughs> จะประมาณนี้นะ ไม่ลื่นๆครับ ลื่น นะฮะ ลื่นมาก กระตุกนิดหน่อย เพราะว่า เน็ตไม่ดีเท่าไหร่ มันก็เกี่ยวกับเน็ตด้วยนะ มันไม่ใช่แบบว่า โอเค ลื่นเลยทีเดียว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เล่นได้ฮะ ก็บอกไปแล้วนะครับว่าเกมอันไหนที่เช่าได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ กดมาที่ลองลองอัน วี พี อ่ะ ด้านล่าง วี พี อ่ะ เนี่ย เกมพวกนี้ครับ ก็จะเช่าได้ตามปกติ เป็นของเชลเลยนะฮะ ใครที่ไม่ใช่ Super วี พี หรือ วี ไอ พี ก็สามารถเช่าได้นะ โดยใช้เชลในการเช่านะฮะ โอเคครับ ก็ขอลาตัวเป็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอในคลิปหน้า บาย